คติธรรม 3D หลวงปู่สุขเกสโรหรือพระครูวิมนคุณากรแห่งวัดปาาคลองมะขามเท่าตำบลมะขามเท่าอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทท่านเป็นพระอาจารย์ที่เคารพนับถือของพลเรือเอก บรมโงว,วงเธอกรม,มหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือหลวงปู่สุขท่านเป็นพระอภิญญาที่ทรงบารมีธรรมและทรงคุณวิเศษในเวทวิทยาซึ่งยากที่จะหาผู้ใดเทียบได้ในตลอดทั้งชีวิตการครองสมณเพศเชื่อได้ว่าหลวงปู่สุขมีประสบการณ์ผชิญกับวิญญาณมาไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่ได้เปิดเผยให้ผู้ใดได้รับรู้นอกจากเรื่องของผีสมภานวัดร้างที่นายยอดสุกทองผู้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ท่านได้รับฟังมาแล้วนำมาเล่าต่อเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับเมื่อครั้งที่หลวงปู่สุข ท่านได้ออกเดินทางทุดงไปยังวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีหลังจากที่ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทจนเป็นที่พอใจแล้วท่านก็รีบออกเดินทางกลับเพราะกลัวว่าจะมืดค่ำเสียก่อนแต่ในช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยมากแล้วเมื่อหลวงปู่ท่านเดินทางออกมาได้เพียงไม่นานเวลาก็ล่วงเข้าสู่ช่วงเยน็นหลวงปู่สุขจึงลองมองหาสถานที่ สำหรับใช้แวะพักปักกลดในค่ำคืนนี้และท่านก็ได้มาเจอกับวัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเขตชุมชนมากนักเมื่อหลวงปู่พิจารณาดูวัดร้างแห่งนี้ก็เห็นว่าน่าจะพออาศัยเป็นสถานที่พักได้ในค่ำคืนนี้ท่านจึงเดินเข้าไปในเขตธรณีสงแห่งนั้นบริเวณทั่วไปของวัดร้างเงียบสงัดมีโบสถ์ศาลาการเปลี่ยนและกุฏิพระครบถ้วนสมบูรณ์ เพียงแต่ไม่มีพระเนนจำพันษาคอยดูแลรักษาและทํานุบำรุงเสนาสนะต่างๆดังนั้นศาสนสถานโดยทั่วไปของวัดจึงชำรุดสุดโทมผุพังเป็นที่น่าสังเวชหลวงปู่สุขรู้สึกแปลกใจปนสงสัยพระวัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงเช่นนี้เพราะเมื่อสังเกตจากที่ตั้งของวัดก็อยู่ในทำเลพื้นที่ที่เหมาะสม ไม่ไกลไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่แล้วเหตุใดจึงขาดผู้มีจิตกุศลศรัทธาอุปถากพระเนนถึงเพียงนี้แต่ท่านเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากและเดินหาสถานที่ที่พอจะได้หลบหลมหลบฝนได้จนท่านได้ไปเจอกุฏิหลังหนึ่งซึ่งมีระเบียงใหญ่พอที่ท่านจะพักผ่อนได้ท่านจึงขึ้นไปวางสัมภาระต่าง จากนั้นก็ได้ปัดกวาดทำความสะอาดพื้นตรงนั้นในขณะที่ท่านกำลังทำความสะอาดอยู่นั้นก็ได้มีชาวบ้านสองคนเดินตรงเข้ามาหาท่านก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะนั่งลงแล้วยกมือขึ้นไหว้นมัสการท่านหนึ่งในสองคนนั้นที่ดูจะอาวุโสกว่าได้กล่าวถามหลวงปู่ว่าท่านเดินทางมาจากไหนเพราะพวกเขาทั้งคู่เห็นท่านเดินลัดทุ่งตรงเข้ามาที่วัดร้างแห่งนี้พวกเขาจึงรีบเดินตามท่านมา หลวงปู่สุขท่านได้ตอบกลับไปว่าท่านไปกราบนมัสก,การพระพุทธบาทสระบุรีมาและกำลังจะเดินทางกลับไปยังวัดปากคลองมะขามเท่าของท่านแต่เมื่อมาถึงแถวนี้เห็นว่าใกล้จะมืดค่ำแล้วจึงได้หาสถานที่เพื่อหยุดพักเพราะถ้าจะให้กลับถึงวัดปากคลองมะขามเท่าเลยนั้นก็คงจะไม่ทันและการเดินทางในยามวิกาลนั้นเห็นว่าคงไม่ควรเมื่อได้ยินคำตอบจากหลวงปู่ชาวบ้านทั้งสองก็มองหน้ากันเลือกลัก ก่อนที่จะบอกกับหลวงปู่ท่านว่าอยากให้ท่านย้ายไปพักที่จุดอื่นได้ไหมเพราะถ้าพักที่กุฏิหลังนี้เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับท่านได้เมื่อหลวงปู่สุขได้ยินก็เกิดความสงสัยว่ามันจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับท่านในเมื่อวัดแห่งนี้มันก็เป็นวัดร้างหรือว่าเจ้าของสถานที่เขาจะหวงหลวงปู่สุขจึงถามชาวบ้านทั้งสองคนกลับไปว่าอันตรายที่ว่านั้นคืออะไรหรือโยม ชาวบ้านจึงได้ตอบท่านมาตามตรงว่าวัดร้างแห่งนี้มีผีเฮี้ยนมากซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นวัดร้างนั่นเองและโยมทั้งสองก็ได้เล่าเรื่องความเป็นมาทั้งหมดให้กับหลวงปู่ฟังโดยพวกเขาเล่าว่าแต่ก่อนวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ปกติทั่วไปมีพระมีเนนและญาติโยมหมันมาทำบุญกันอยู่ไม่ขาดสายซึ่งสมผานผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ เป็นผู้ที่มีนิสัยเป็นคนห่วงวัดและห่วงข้าวของเป็นอย่างมากพอหลังจากที่ท่านเกิดอาภาตแล้วมรณภาพลงวัดแห่งนี้ก็มีแต่เรื่องน่าสะพึงกลัวเกิดขึ้นเมื่อเหล่าพระเนนที่อยู่ภายในวัดแห่งนี้ต่างก็ถูกผีสมพารหลอกหลอนจนไม่เป็นอันทำกิจของสงฆ์พระเนนจึงอยู่ที่วัดแห่งนี้ไม่ได้และพากันแยกย้ายไปจำพรรษาที่วัดอื่นกันหมด หลังจากนั้นก็มีพระอีกหลายรูปที่ชอบเล่นของได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้เพื่อที่จะลองวิชาของตนแต่ไม่ทันจะข้ามคืนพระทุกรายที่เข้ามาลองของต่างก็โดนผีสมผานเจ้าอาวาสเล่นงานหลอกหลอนจนต้องหนีเตลิดออกจากวัดแห่งนี้ไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อได้ฟังดังนั้นหลวงปู่สุก็ได้บอกขอบใจยโยมทั้งสองและบอกไปว่า ท่านจะขอพักค้างคืนที่นี่เพียงคืนเดียวเท่านั้นซึ่งท่านก็หวังว่าผีสมภารคงจะเข้าใจและไม่คิดที่จะมารบกวนท่านในเมื่อหลวงปู่สุขยืนยันหนักแน่นว่าจะค้างแรมที่นี่ชาวบ้านทั้งสองก็ได้กราบลาท่านและรีบเดินออกจากวัดแห่งนี้กลับไปจากนั้นหลวงปู่สุขก็จัดเตรียมอาสนะและข้าวของต่างๆเพื่อที่จะทำวัดเย็นเพราะในตอนนี้ก็เริ่มจะมืดค่ำแล้วบรรยากาศภายในวัดแห่งนี้ ก็เริ่มมืดครึ้มวังเวงและน่าสะพึงกลัวตามไปด้วยเมื่อทำวัดเย็นเสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็ได้นั่งสมาธิต่อซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ผิดแปลกใดๆเกิดขึ้นจนในช่วงเวลากลางดึกของคืนนั้นขณะที่หลวงปู่ท่านกําลังเตรียมมุ้งกรดเพื่อพักผ่อน จูจูก็ปรากฏร่างของสมภานวัดท่าทางดุดันและแข็งกร้าวปรากฏออกมายืนให้หลวงปู่ท่านเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วผีสมภารก็พูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวา<ม>าว่ามาทำไมหลวงปู่สุขท่านมองไปที่ร่างนั้นแล้วตอบกลับไปว่าผมไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีมาและอยากจะขอพักที่นี่สักคืนหนึ่ง หวังว่าท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกนะพอหลวงปู่ท่านพูดจบผีสมพานก็หยุดนิ่งก่อนที่ร่างจะอันตรธานหายวับไปหลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีเสียงดังตึงตังโครมครามออกมาจากภายในกุฏิเหมือนว่ากำลังต้องการขับไล่หลวงปู่ท่านออกไปให้พ้นจากวัดร้างแห่งน,นี้ให้ได้แต่หลวงปู่สุขท่านก็ไม่ได้หวั่นไหว ต่อการแสดงฤทธิ์ของผีสมภารที่กำลังเกิดขึ้นแม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นท่านกลับรู้สึกเวทนาสงสารจิตดวงวิญญาณมิจฉาทิฐิที่หลงวนเวียนยึดเหนี่ยวในสถานที่นี้ไม่ยอมไปเกิดคอยสร้างแต่บาปแต่กรรมเช่นนี้ทั้งทั้งที่บวชเรียนในพระพุทธศาสนามานานถึงขั้นเป็นสมภานเจ้าวัดคิดได้เช่นนั้นหลวงปู่สุขท่านจึงนั่งลงที่อาสนะส้ำรวมจิตแผ่เมตตาไปให้ แต่ถ้าว่าเหตุการณ์ต่างๆก็ไม่ดีขึ้นเสียงภายในกุฏิยังดังตึงตังโครมครามไม่ยอมหยุดซึ่งหลวงปู่สุขท่านก็ได้สวดบทคาถาไปอีกหลายบทแต่ก็ดูเหมือนว่าผีสมพานนั้นไม่ยอมรับรู้ยังคงทําเสียงดังต่อเนื่องไม่หยุดยัง้งมีหนําซ้ํายังมาปรากฏร่างยืนตระงานอยู่ด้านหน้ากุฏิแผดเสียงร้องเยาะเย้ยหยันแล้วบอกกับหลวงปู่สุขว่าไม่กลัวหรอก มีข้อาอะไรก็ว่ามาอีกสิ <S 2> <S 2> <S 2> <S หลวงปู่สุขเห็นผีสมพานดื้อด้านถึงเพียงนี้ท่านจึงกล่าวออกมาดังๆว่าอน,นิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้กับผี e เป็นนะโมพุทธายะ ด้วยถ้อยคําประโยคนี้ผีสมภารก็หยุดชะงักแล้วก็หายวับไปและตลอดทั้งคืนหลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงโครมครามใดๆตามมาอีกเช้าว,วันรุ่งขึ้นอดีตมคคาายกและชาวบ้านต่างก็รีบมาที่วัดแต่เช้าตรู่เห็นหลวงปู่สุขเป็นปกติดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ต่างปิติดีใจเข้ามากราบไหว้นมัสการท่านแล้วก็สอบถามท่านว่าเมื่อคืนได้มีเหตุการณ์ได้ร้ายอะไรเกิดขึ้นไหมหลวงปู่ท่านไม่ตอบอะไรชาวบ้านเพียงแต่ยิ้มยิ้มเท่านั้นซึ่งชาวบ้านก็พอจะเข้าใจได้ว่าท่านคงไม่อยากจะตอบอะไรมากนักจากนั้นก็พากันกลับไปจัดพัตตาหารเช้ามาถวายท่านเมื่อท่านกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยชาวบ้านก็ได้นิมนต์ให้ท่านพักอยู่ที่นี่ก่อน เพื่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันบ้างหลวงปู่สุขก็เมตตารับนิมนต์ชาวบ้านโดยหลวงปู่ท่านได้พำนักอยู่ที่กุฏิร้างหลังเดิมซึ่งก็คือกุฏิเก่าของสมภารเจ้าอาวาสท่านพำนักอยู่ที่นี่ผ่านไปห้าคืนก็ไม่ปรากฏว่ามีผีสมภารออกมาอาละวาดเมื่อท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท่านจึงจัดเก็บอัฐบริขารเพื่อจะเดินทางต่อไปซึ่งชาวบ้านก็พยายามอ้อนวอน ให้ท่านเป็นสมภารประจำอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้แต่หลวงปู่สุขไม่อาจรับศรัทธาของญาติโยมในข้อนี้ได้ท่านก็ได้กล่าวปฏิเสธไปเพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ท่านปรารถนาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วท่านก็กล่าวอำลาชาวบา้านและเดินทางกลับไปยังวัดเดิมของท่านและนี่ก็คือเรื่องราวหนึ่งของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าซึ่งถึงแม้ว่าหลวงปู่สุขจะละสังขารล่วงมากว่าร้อยปีแล้ว แต่ท่านก็ยังเป็นที่เคารพศรัทธาจากชาวชัยนาทและลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศด้วยที่ท่านเป็นพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยพุทธาคมแก่กล้าจนท่านได้รับสมญาว่าเป็นเจ้าสำนักทางพุทธาคมอันยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกทั้งวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างไว้ล้วนเป็นที่นิยมอย่างสูงด้วยพุทธคุณเป็นเลิศโดยเฉพาะในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี และยังคงเป็นที่กล่าวขานและสแสวงหากันจวบจนปัจจุบันขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าหากชอบคลิปของเราฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ